สวัสดีครับเพื่อนๆครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับผม วันนี้เรามานะครับผม เอาลูกอ้นหย่านมนะครับผมเพิ่งอายุได้ 45 วันเต็มนะครับผมนี่ครับ มาให้เพื่อนๆชมความน่ารักดูนะครับผมนี่ครับ น่ารักมากนะครับเพื่อนๆนี่ครับ อยู่ในโอ่งนะครับสีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมนะครับ มาดูพฤติกรรมนะครับผมการทานอาหารหรือว่าการนอนนะครับผมนี่ครับ ลูกอ้น5ตัวนะครับผมนี่ครับ น่ารักมากนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ใครสนใจอยากได้ลูกอ้นโทรมาได้นะครับหย่านมก็มีรุ่นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มีนะครับที่เบอร์ 0825614365 นะครับเพื่อนๆ ชมความน่ารักเลยนะครับนี่ครับ ลูกอ้นวัยน่ารักน่ารักนะครับผมนี่ครับ น่ารักจริงๆเลยเพื่อนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย ไม่ดื้อนะครับไม่ดื้อนะครับ ลูกอ้นน่ารักน่ารักนะครับผมนะครับ นี้เราจะเตรียมนะครับอนุบาลนะครับผมหลังจากแยกกับแม่มาได้1วันนะครับผมเตรียมอนุบาลนะครับผมแล้วก็ใส่หัวอาหารนะครับ อ้อยแล้วก็ข้าวโพดนะครับผมแล้วก็เอาฟางนะครับเพราะว่าหน้าหนาวนี่ แยกจากแม่แล้วมันจะเกิด อาการหนาวนะครับผมนี่ครับเพราะว่าหน้าหนาวนี่ช่วงนี้มันหนาวมากนะครับผมนี่ครับท่านผู้ชม อ้วนๆนะครับน่ารักนะครับ ใครสนใจอยากเอาไปเลี้ยงนะครับผม โทรมาติดต่อบ่าวเดชนครพนมได้นะครับ 0825614365 นะครับให้เด็กๆเลี้ยงได้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับมีทุกรุ่นทุกไซส์ทุกราคานะครับผม ตั้งแต่รุ่นหย่านมนะครับผม นี่ครับ น่ารักน่ารักเชื่องๆนะครับผม โทรมาติดต่อได้นะครับ 0825614365 นะครับ
เดี๋ยวเขาจะหวดมาให้มันกิน ไป ลงบ่ บุญจันทร์ เสียง
ช่วงนี้น้องจะนอนนะครับผมนะครับ กลางวันนะครับเพิ่งแยกออกจากแม่ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม ท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ